สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ปิ้งปิ้งนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็แนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเข้าฐานลายมือโหงวเฮ้งไพ่ออราเคิลอื่นและอื่นๆอีกหลายๆวิชาเนาะอยากเรียนอะไรก็ทักเข้ามานะคะแต่วิชาศาสตร์นี้ที่อาจารย์อยากแนะนำเลยค่ะเป็นศาสตร์วิชาของความร่ำรวย อาจารย์เหมือนคนสัปดนน่ะเหมือนคนบ้าๆบอๆนะคะอาจารย์เป็นหมอดูมาจนถึงวันนี้เนี่ย อืม กี่ปีละ ยี่สิบปีได้นะได้เนาะ ยี่สิบปีนะคะเป็นหมอดูได้ประมาณยี่สิบปี นะคะ ก็ หลังจากเป็นหมอดูได้ ครึ่งหนึ่งของชีวิต <laughs> ครึ่งของชีวิตนะคะก็มีความรู้สึกว่า เป็นหมอดูแล้วมันไม่รวยอ่ะพอเราดูดวงโอ้ดวงเราต้องเป็นเป็นอาจารย์สอนหมอดู เออเป็นหมอดูด้วยเป็นอาจารย์สอนหมอดูแล้วก็ในลายมือของอาจารย์นะคะมีเส้นเส้นเซนส์แล้วก็เส้นของการเป็นหมอดูนะคะประมาณนั้นบางคนมีเซนส์นะแต่เป็นหมอดูไม่ได้บางคนเป็นหมอดูได้เป็นทั้งเป็นหมอดูได้เป็นทั้งมีเซนส์ด้วยเนอะอ่ะว่าไปนะคะนี่ แล้วพฤหัสกลุ่มรักเนี่ยสงสัยจะต้องเป็นอาจารย์สอนหมอดูได้เลย <laughs> ก็ไปไปเป็นอาจารย์สอนหมอดูได้อยู่สักพักหนึ่งหลายปีอยู่ ประมาณหลายปีนะอืมหลายปีอยู่ปัจจุบันยังเป็นอยู่แต่เป็นน้อยลงนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นหมอดูแล้วมันไม่รวยอ่ะ ทำไมอาจารย์อยากรวยมากเหรอ ใคร <laughs> ไม่อยากรวยตลกเนาะแต่อาจารย์มามองว่า มันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้จริงค่ะมีแค่พออยู่พอกินแต่มีความรู้สึกว่ามันไม่รวยอ่ะ แล้วฉันอยากรวยอ่ะฉันผิดเหรอเพราะว่าเรามองว่าอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆเนาะคนเราอ่ะมองมองภาพลักษณ์อะค่ะว่าทุกคนอ่ะต้องการรายได้ต้องการเงินแต่วันหนึ่งเนี่ยการเงินมันมันมันสะดุดมันไม่ได้มันไม่ smooth อ่ะก็มีความรู้สึกว่า ทำยังไงให้ตัวเองรวยจึงหันมา ศึกษาศาสตร์นี้เป็นระยะเวลา <laughs> ตั้งแต่ปีสี่สิบอ่ะเออเนาะประมาณนั้นพอเลิกธุรกิจของตัวเองอะค่ะเราก็หันมาทำเกี่ยวกับคำนวณตัวเนี้ยเป็นระยะเวลายี่สิบเข้าสู่ปีที่สิบเก้าแหละเนาะเข้าสู่ปีที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบปีนะคะ ก็เลยมานั่งศึกษาเอ๊ะทำไมมันต้องออกตัวนี้เอ๊ะเอ๊ะอาจารย์เป็นคนช่างเอ๊ะอะค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะคะเออมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้น้องสาวคนสวยเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะอ่าดีใจที่เจอน้องสาวเนาะอาจารย์มั่นใจว่าน้องสาวคนสวยต้องดูอยู่แล้วล่ะนะคะจะเป็นนางงาม นะคะพูดแค่นี้พอเจ้าของตุ๊กตา <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะ แกก็เนี่ยค่ะเนาะแกก็ เป็นคนมีเซนส์เซนส์แรงด้วยนะอันแน่เนาะอาจารย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงอ่ะ แกก็ขี้เอะเหมือนอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็เนาะอาจารย์ก็ทำยังไงถึงทำให้ตัวเองรวยขึ้นมาได้นะคะอย่างน้อยบั้นปลายชีวิตฉันจะไม่ลำบาก บั้นปลายของชีวิตฉันจะต้องไม่ลำบากจะทำยังไงอาจารย์วางแผนตั้งแต่อายุ สี่สิบเลยเนาะประมาณนั้นนะคะเพราะ <laughs> อาจารย์นั่งขำอยู่มีอยู่คลิปหนึ่งอาจารย์นั่งขำเออจริงนะเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าหมายมาว่าหกสิบอายุหกสิบเนี่ยฉันจะต้องรวย หกสิบฉันจะต้องรวยเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วครึ่งหนึ่ง เข้ามาแล้วครึ่งหนึ่งอ๋อรวยแล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่ครึ่งชีวิตแล้วยังไม่รวย <laughs> อาจารย์ก็นั่งขำเนาะเออตลกความคิดคนนะคะก็เป็นไอเดียอันหนึ่งเนาะแต่จะมามองว่าเฮ้ยทำยังไงถึงตัวเองจะต้องรวยจะต้องรวยให้ได้นะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะไม่ได้มาอวดรวยนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอาจารย์ไม่ได้รวยอะไรนักหนาหรอกอืมเพียงแต่ไม่ลำบาก <laughs> นะคะ มีรู้สึกใจบอกแค่ไหนถึงจะรวยแค่ไหนถึงจะพอ คำว่าพอไม่เคยรู้จัก <laughs> โทษไม่รวยไม่เลิก <laughs> นะคะประมาณนั้น ก็ อาจารย์เลยศึกษาศาสตร์นี้ใครอยากได้อยากเรียนอยากเป็นมาศึกษาค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์มั่นใจศาสตร์นี้มากๆนะคะประมาณนั้นเนาะ บางคนบอกว่าเอาหนังสืออาจารย์ไปก๊อป <laughs> มีนะไม่ใช่ไม่มีเห็นกระตาเลย <laughs> นะเอาแต่ รับรองค่ะอาจารย์วางสนุกไว้เยอะนะคะเพราะอาจารย์เจอคนก๊อปเยอะค่ะนะคะก๊อปความรู้ไปหมดเลยอ่ะอาจารย์ก็เลยมีเทคนิคนะคะอยากเรียนอยากรู้เข้ามาเรียนเทคนิคจะปล่อยให้กับลูกศิษย์เท่านั้นเนาะใครที่คิดจะก๊อปก็ก๊อปไปสิก๊อปไม่รู้เรื่องหรอก นะคะประมาณนั้นต้องเรียนค่ะเพราะจะเอาหนังสือความรู้ตรงเนี้ย อาจารย์จำได้สมัยนู้นนะคะประมาณปีห้าแปด ห้าเก้าถ้าจำไม่ผิดนะ อาจารย์สอนแม้กระทั่งการทำขันน้ำมนต์ <laughs> บ้าบอว่ะบ้าบอว่ะบ้าบอสุดๆนะคะแล้วออกด้วยนะเออจำได้ว่า ออก ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะหนึ่งเก้านะคะอาจารย์ไม่แน่ใจนะเพราะมันนานนมเนิ่นนานกาเลละประมาณปีห้าแปด ห้าเก้าเนี่ยอาจารย์สอนเรื่องการทำน้ำมนต์ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาคมมาบอกอาจารย์หน่อยนะอาจารย์จำไม่ได้เนาะออกจริงๆค่ะนะคะมีโกลเม็ดด้วย <laughs> ขำตัวเองไหมขำเหมือนกันนะทำได้เหมือนกัน นะคะอ่ะเราเข้าเนื้อหาดีกว่าเดี๋ยวพูดเยอะนะคะส่วนปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครอยากได้ก็เข้ามาเนาะเรามาดูผลงานกันค่ะนะคะผลงานของอาจารย์นะคะก็งวดนี้เด่นที่เลขสองนะคะก็ออกสองเจ็ดนะคะประมาณนั้นเนาะหวยออกเจ็ดสองค่ะส่วนธกสออกแปดเก้าค่ะส่วนสามตัวใกล้เคียงค่ะสองเจ็ดแปดแต่ออกแต่หวยออกเก้าเจ็ดสองเนาะใกล้เคียงใกล้เคียงเกือบเกือบละเกือบละนะคะประมาณนั้น แล้วก็ใครที่เบี้ยน้อยนะคะงบน้อยอยากได้ปฏิทินก็งวดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะแต่ถ้าถ้าเป็นเป็น วี ไอ พี นะคะงวดหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะนะคะอยากได้ทักเข้ามาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะนะจ๊ะอ่ะตกลง จบ <laughs> นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ท่านใดอยากให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงชะตาเบอร์โทรศัพท์นะคะบางทีอาจารย์เห็นเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ทักเข้ามาค่ะเห็นแล้วก็อืมจะถูกหวยแล้ว <laughs> นะ นะ พูดยากนะคะประมาณนั้นเนาะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะคะบางคนบอกว่าอาจารย์หนูเล่นแต่สองเจ็ดหนูไม่ได้เล่นเจ็ดสองเลยหนูเอาจัดเหนียวเต็มที่เลยอาจารย์เนาะก็นี่แหละสองเจ็ดคู่พัดพรากเนาะในในเบอร์โทรศัพท์บางคนมันมีอย่างเช่นศูนย์สองเนี่ยอาจารย์รูเงินรั่วไหลหาเงินมาเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ก็มีนะคะหกเจ็ดคู่หวานอมขมกลืนคู่ทุกข์ระทมคู่สิ้นศัตรูอยู่ด้วยกันแล้วพระอืดพระอมค่ะ เออตัดไม่ตายขายไม่ขาดอยากเลิกอยากลาแต่ก็เลิกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะค่ะนะคะประมาณนั้นเดี๋ยวมาเช็คดวงกันแล้วใครอยากรู้ก็ทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์อธิบายเบอร์ให้นะคะประมาณนั้นเนาะเราก็มาดูผลงานกันดีกว่า เอาราศีก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะลืมเหมือนทุกครั้งนะคะ ในราศีไหนจะถูกหวยราศีไหนจะถูกหวยอาจารย์ให้อยู่ที่ราศีตุลค่ะสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งชื่ออารีนะคะขออนุญาตนะพี่อารีนะ อ่าแกเก่งค่ะทำไมอาจารย์พูดได้ล่ะก็ครอบครัวแกรู้ค่ะว่าแกเป็นยังไงนะแกเป็นคนบ้าหวยนะคะก็เลยพูดได้บางคนพูดไม่ได้ไงเดี๋ยวครอบครัวรู้นะคะประมาณนั้น แกก็ แกก็เอาสองเจ็ดแกเกิดราศีตุลนะแกเอาสองเจ็ดนะคะไปบวกกับเลขที่อยู่ในใจแกนะคะก็คือเลขเก้าก็คือเก้าเจ็ดสองแกเล่นสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วเก้าเจ็ดสองถูกสามตัวตรงโอ้โห ป๊าดแม่คุณแม่ทุนหัวนะจ๊ะ เรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ ในส่วนของพุ่มเพชรนำโชคนะคะพุ่มเพชรนำโชคนะคะวันนี้อาจารย์ให้สอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้านะคะสองอะไรแล้วก็เลขวินค่ะหก สาม แปด เจ็ด หก สาม แปด เจ็ดนะคะสองอะไรสอง สี่ สอง ห้าเอ้ย คนละรายการละ <laughs> สองอะไรสอง เจ็ด เจ็ด สองค่ะเรียงนี้เลยนะคะอ่าใครไม่เชื่อก็ถอยคลิปไปดูได้นะคะว่าอาจารย์พูดอย่างนี้จริงหรือเปล่าเนาะต่อไปค่ะ สรุปว่ารวยค่ะสรุปว่ารวยนะคะงวดนี้เนาะอาจารย์ให้สองเจ็ดค่ะให้สองเจ็ดนะคะออกเจ็ดสองค่ะนะ อ่า ต่อไปค่ะ ทักษะพารวยค่ะตึ๊บนะคะอ่าคนวันจันทร์ค่ะเลขสอง <laughs> โอ้รู้สึกงวดนี้งวดที่ผ่านมานี่สองสเด็จ เสด็จเลยเนาะสองศูนย์ศูนย์สองค่ะแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองค่ะนะคะส่วนธกสค่ะสีเขียวเนาะข้างล่างแปดเก้าข้างบนห้าเก้าค่ะนะจ๊ะตรงๆเออ เด็ดสลตินะคะจะเห็นว่าของเรามันต้องทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปและทุกงวดทุกงวดทุกงวดค่ะเชื่อไหมว่าแต่ละครั้งที่ให้หวยเนี่ยโอ้โหคิดหนักเลย ถ้ามันไม่เข้าจะโดนว่าไหมถ้ามันไอ้นั่นถ้ามันไอ้นี่อย่างนี้ตลอดเลยจริงๆนะคะประมาณนี้เนาะส่วนเลขฟันค่ะ เลขฟัน นะคะ เลขวิ่งเงินล้านนี่เลขวิ่งเงินล้านนะคะอาจารย์ฟันที่เลขสองไม่เชื่อถอยขึ้นไปดูได้ค่ะฟันที่เลขสองอาจารย์ให้อยู่สามตัวเลขวิ่งอยู่สามตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามฟันที่สองค่ะหวยออก อ่าเก้าเจ็ดสองข้างล่างศูนย์สองค่ะฟันนะคะรอบนี้ฟันอะไรตามคลิปไปเลยนะคะประมาณนั้นเรามาดูสถิติย้อนหลังกันเนาะไปไหนแล้วล่ะ อ่ะเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย น้อยเนี่ยปิวเหรอ อาจาจาชาชาชาน้อยแน่ เอาเป็นว่าเข้าทุกวัน <laughs> ไปดูคลิปคลิปก่อนหน้านี้ก่อนก็ได้เนาะไม่รู้หล่นไปไหนเปล่า อ่ะหายไปได้ไง ไม่ได้นะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> นะคะ นี่ สถิตินะคะก็สีฝั่งนี้จะเป็นเลขที่ให้ฝั่งนี้จะเป็นเลขที่ออกนะคะสีแดงๆคือเลขที่เข้า <laughs> นะคะประมาณนั้นอ่ะดูใกล้ๆตึ๊ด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 นะคะ อ่ะพลิกมาค่ะ ตึ๊ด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  และเลขที่ภูมิใจที่สุดคืองวดของวันที่สองมกราคมค่ะอาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดหกห้า ศูนย์เจ็ดหกห้านะคะหวยออกเจ็ดศูนย์หก สามตัวเลยค่ะนะจ๊ะอ่าประมาณนั้นเลยแต่งวดต่อไปอาจารย์จะขอเข้าเป็นปีหกเก้าแล้วนะคะ งวดนี้จะทิ้งทิ้งทวนเนาะประมาณนั้นนะคะ พอเราได้ดาวเด่นมาแล้วนะคะงวดที่แล้วเนี่ยสองเด่นจริงๆนะคะสองเด่นจริงเด่นมากไหมมากมากเลย <laughs> มากมากเลยนะคะไปดูที่ล็อกสองค่ะลากลงมาสองเก้าเจ็ด ลากลงมาสองเก้าเจ็ดนะคะสามตัวออกเก้าเจ็ดสองป๊าดนี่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 เห็นยังเออชื่นใจนะคะประมาณนั้น แล้วแต่ดวงบุญภาวาสนาส่งของแต่ละคนแล้วกันเนาะ สำหรับเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะเดี๋ยวจับเลขเด็ดตาทิพย์เนาะนะคะ อาจารย์ ให้ สองอะไรสองเจ็ดเจ็ดสองหกกับเก้าตัวเดียวกัน เจ็ดเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองนะคะสองตัวบนเจ็ดสองสองเจ็ดนี่เนาะประมาณนี้นะคะ นะ บุญทำกรรมแต่ง มันทำบุญด้วยนะเขาบอกว่าบุญต่อบุญจะทำให้เรามีโชคลาภขยันทำบุญนิดนึงนะคะศีลทานภาวนาเข้าไปร่วมๆนะคะจะทำให้เรามีโชคลาภเนาะประมาณนั้นนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อุ้ยอาจารย์ลืมแก้วันพศเดี๋ยวไปแก้นะลืมนะคะ ก็อาจารย์ให้เด่นคือห้าสามสอง ห้าสามสองนะคะข้างล่างเลขวินหกเจ็ดแปดสี่ หกเจ็ดแปดสี่นะคะจับคู่ค่ะห้าอะไรห้าสามห้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าสี่ นะคะสามอะไรสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามสี่สองอะไร สองหก สองเจ็ดสองแปดแล้วก็สองสี่ค่ะนะจ๊ะแคปหน้าจอกันเนาะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคเรียบร้อยขอถอน นะคะประมาณนี้เนาะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะนะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นต้องเฮงเฮงปังปัง <laughs> นะจ๊ะโอเคก็ใช้เวลาเยอะและอาจจะต้องบ๊ายบายนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะเข้า วี พี อาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรและได้เลขดับบนดับล่างอีกค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นสามเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายยี่สิบงวดได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งสูตรสองค่ะและ ได้ วี พี ยี่สิบงวดนะคะและได้สูตรแล้วได้เลขดับบนดับล่างด้วยค่ะนะจ๊ะประมาณนั้นแล้วก็ท่านที่อยากจะเข้า วี พี งบน้อยก็งวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าถ้าอยากได้ปฏิทินงวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะหรืออยากให้อาจารย์ตรวจเช็คตรวจดวงชะตาเบอร์โทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยก็ฮัลโหลเข้ามาที่หมายเลขนี้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะนะจ๊ะอ่าเนาะถอยทับนะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆคิดอะไรหวังอะไรสมความปรารถนาเงินทองเข้ามาอย่าได้ขาดสายงานการเข้ามาอย่าได้ขาดมือคิดอะไรหวังอะไรขอให้สมดังความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะบล็อกอายต้องมาเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนรวยๆค่ะรอบนี้ รวยแน่นอน <laughs> นะคะวันนี้ขอโชคดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย